ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งหลังจาก Roblox ล่มไป สาม วันใช่ไหมครับ ตอนนี้ Roblox ในเซิร์ฟทุกเซิร์ฟเนี่ยได้ทำการเปิดเล่นที่ร้อยทุกประเทศเลยนะครับผมเหตุผลที่รอ Roblox เข้าได้ สาม วัน เพราะผมไปเล่นเกมอื่นมานะครับในโทรศัพท์ <laughs> ไม่ใช่ในคอมนะ ในโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรนะ มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับผม คือ map Pet Simulator ได้ทำการอัปเดตเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนนะครับผม ได้ทำการเพิ่มเข้ามาก็คือ Double Candy ครับผม Double Candy เนี่ยน่าจะเป็นสกุลเงินใช่ไหมครับ น่าจะเป็นรูปรูป Candy นี่แหละ แล้วก็เพิ่ม Spooky Upgrade เกตแล้วก็เพิ่ม Mystery Merchant ขึ้นมานะครับผมเพิ่ม Mystery Merchant เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผม Mystery Merchant ก็คือเป็นร้านค้าปริศนานั่นเองนะครับผม มันจะมันจะสุ่มเกิดที่ในตอนที่ถ้ำนั่นเองนะครับผมตอนที่ไปที่ Fantasy World โอ้เพราะว่ามันต้องใช้เพชรประมาณ ห้า ล้าน สิบ ล้าน สิบห้า ล้าน เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยง mythical หมดเลย แล้วก็ไม่ใช่อะไรนะ มี legendary ด้วยเนาะ ก็ซื้อ เฮ้ย เพิ่ม Heart Pumpkin Cat ขึ้นมานะครับ เพราะว่า Heart Pumpkin Cat นะคล้ายๆกับไอตัว Heart Cat ไอตัวที่อัปเดต ห้า นะครับผม เพราะว่าไอตัว Heart Cat เนี่ยมันน่าจะเป็นตัว Exclusive เนาะ คล้ายๆกับไอตัว Heart Pumpkin นี่แหละ เพราะว่ามันอยู่ในตู้ Curse X พอดีด้วยนะ อะอะไรวะ <laughs> แมว โอเค ไม่เป็นไรเนาะเออมันเป็นเพื่อเราเฉยๆ ไม่มีอะไรครับ เพิ่ม Giant Present Event นะครับ Giant Present Event เนี่ย มันน่าจะสุ่มเหมือนกับไอ้ Giant Pumpkin เมื่อกี้เลย ใครไปดูคลิปที่แล้วไปกดตัว ไอ ได้เลยครับ ครับ เพิ่ม Reward Overhaul ขึ้นมาแล้วก็ เพิ่ม Curse S Bug ขึ้นมานะครับผม เพิ่ม Interface Upgrade ขึ้นมาแล้วก็ Rare Performance Boost แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งเริ่มจากไอ้ Spooky Upgrade ก่อนนะครับผม Spooky Upgrade เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับอัปเกรดธรรมดาครับผม อัปเกรดเนี้ยอัปเกรดแบบธรรมดาเนี้ยมันต้องใช้เพชรใช่ไหมแต่อันนี้ Spooky Upgrade อ่ะมันต้องใช้ candy ซื้อนะครับผมพอเข้ามาดูแล้วนะครับผมก็เลยก็จะมีตัว เออไม่ใช่แล้วคนละตัวครับ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออก็จะมี more storage mythical pet chance more candy more diamond better enchant legendary pet chance นะครับผม เริ่มจากไออันนี้ก่อนเลยผมอัพขั้น ขั้นสูงสุดแล้วนะครับผม ส่วนนี้ตัว Mythical Pet Chance ยังไม่อัพขั้นสูงนะครับ เพราะว่าจะบอกว่ามันจะเพิ่มโอกาสตัว Mythical เพิ่มขึ้น ขึ้น แล้วก็ผมอัพ More Candy ขั้น สี่ เลย เพราะว่า Candy อ่ะมันจะได้เยอะขึ้น ขึ้น อืม More Diamond ก็เช่นเคยเนาะก็เลยอัพขั้นสามเดี๋ยวผมอัพสักคร่าวๆแป๊บหนึ่ง โอเคเหลือ โอ้โห <laughs> ต้องใช้ candy หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน อันอัพขั้นสี่แล้ว คือคือแปลว่าเพชรเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะขึ้น ขึ้น Better enchant เนี่ยผมอัพขั้นสี่นะครับผม คือคือ enchant เนี่ยมันสามารถรีได้ แต่ว่า มันจะรีได้ทุกรอบ เอ่อแล้วก็ Legendary Pet Share เนี่ยผมอัพขั้นสามเลยนะครับผม เพราะว่ายังไม่อัพครบเลย เลยเพราะว่า Legendary เพิ่มโอกาสตัว Legendary ได้เยอะขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปน่าจะเป็นตัว ตัวขายแล้วนะครับ คือ Curse S เนี่ยตอนดูราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งคือก่อนหน้านั้นคือห้าแสนสองหมื่นห้าพันใช่ไหม ตอนนี้เพิ่มมาสองแสนสองหมื่นห้าพัน พันนั่น ตอนนี้รวมเจ็ดแสนห้าหมื่น ถามว่าคุ้มไหมก็มันก็ยากแหละ เนี่ยนะ เนี่ยเดี๋ยวมาสุ่มให้ดูนะ เพราะว่ามันมีรูปไอตัว Curse Pumpkin Gas ใช่ไหม โอเค มาสุ่มเลย เฮ้ย อ่าเพราะว่าลอง เดี๋ยวผมลองสุ่มดูนะครับผม เพราะว่า ราคามันเพิ่มอ่ะ อ่ะเริ่มมาก็เป็นพายแบ็ก เออ เออว่ะ อ๋อ เราไม่ได้ เราไม่ใช่ <laughs> เราไม่ได้ใช้ Super Lucky กับ Ultra Lucky นี่นาว่าทำไมถึงมันยากขึ้น โอเค มาสุ่มเล่นๆเข้าๆเข้าให้ดู โอ้จะว่าไปอ่ะ คือเราสุ่มหลายรอบแล้วก็ได้ตัว Legendary ตัวเดียวใช่ไหม ประมาณหลายตัวเลย รอบนั้นตัว Mythical ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย เอ้ย เริ่มมาก็มาตัว Epic เลย โอเค ก็ยังพอใจได้อยู่ โอ้โห Legendary <laughs> เนี่ย เห็นไหม คือเราอัพขั้น เพิ่มโอกาสแล้วนะครับผม ก็มันจะได้ Legendary ง่ายขึ้น ตัว Mythical ก็ด้วยเนาะ โอ้โห พูดปุ๊บก็ได้สองตัว ดูแชทด้วยนะครับผม <laughs> มันได้ Legendary สองตัว เออ มันก็โอกาสง่าย ง่ายเยอะกว่าไอตัวเมื่อวานเนาะ ตัวสองตอนที่แล้วเนาะ เออโอเค เออ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูไอ้ Pet Collection ดูดีกว่านะครับผมมันได้ ตัวได้ สี่ร้อยสี่สิบสาม ตัวนะครับผม ซึ่ง ต่อไปที่จะ อ่าเดี๋ยวเรื่องให้ดูนะเพราะว่ามันแหลกด้วยนะผมผมใช้โทรศัพท์ใหม่ก็เลย อืม ก็ยังพอเล่นได้อยู่ โอ้ก็โอเคอย่าไปสนใจมัน มันตอนนี้เลื่อนให้ครบ ครบก่อน เปิดโอเคถึงแล้ว ไอตัวเมื่อกี้เป็นตัว ตัวเฮิร์คคิด แคทเนี่ย น่าจะเป็น Exclusive เนาะ อ่ะอันนี้ อันนี้บอกไปแล้ว อ่าโอเค เอคือ เออวิธี อ่าคือเราไปฟาร์ม Heaven Gate ก่อนเลยครับ ผมเพราะว่า candy จะให้เพิ่มเยอะขึ้น อ้าว มีคนอยู่ <laughs> สองคน เฮ้ย คือกำลังจะฟาร์ม กำลังจะฟาร์มอยู่เลย เฮ้ยมาผมขออนุญาตใช้ Table Coin boost แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมนายขอยืมฟาร์มหน่อย ไม่ ไม่ตอนนี้รู้สึกชุลมุนยุ่นมาก ฟาร์มขนาดนี้ เออ ขอยืมฟาร์มหน่อย เนี่ยคือ คือตอนแรกคือไอ้กล่องที่เป็น Heaven Gate เนี้ยมัน lag ใช่ไหม แต่ตอนนี้อ่ะมันไม่ lag แล้ว แต่ว่า มันเด้งไอ้เหรียญนี้พอดีเนาะ คือก่อนหน้านั้นไอ้ห้าทุ่มที่แล้ว เพราะว่าเราลองตีแล้วอ่ะ candy อ่ะ เอ้าแล้ว candy ไม่โผล่มา เพราะว่า candy มัน bug ไอ้ตอนที่หลังจากไอ้ห้าทุ่มครึ่งผ่านมา เออ มันขาย bug แล้ว แต่ว่ามันเก็บได้แล้วไอ้ candy เมื่อกี้ โอเค เอคือ คือลืมไปว่าไอ้ candy คูณสองเนี่ยมันช่วยได้ เพราะว่า มันเพิ่มได้เยอะจริง อืม แต่ว่าถ้ามีเพื่อนมาน่าจะพอพอช่วยได้อยู่ โอ้ใครเข้ามาก็ไม่รู้ ดูมีดูแชทอะไรมา อ่ะ พี่ดูแชทด้วยอะ <laughs> พี่อาร์มีค้างคาวทองไหม โอ้โหกำลังจะขอพอดีนั้น อืมขอ เทรดคนนี้ก่อนก็แล้วกันนะ อ่ามี อ่าค้างคาวทองมีเยอะด้วยนะ อ่า อ่า จะเป็นสิ่งนี้ อ่ะ ถ้าเป็นนะบอย หน่อยโอ้โห <laughs> คือมาเข้าจอยมาก็เยอะอยู่เนาะ เออคือว่าทำไมถึงสนใจไอ้ Heaven Heaven Gate เพราะว่ามันสนใจไอ้หนึ่ง trillion ไง มันก็เลย เออ สนใจเยอะ เออ เออ แต่ว่าไอ้ที่เป็น Heaven Gate มันง่ายขึ้นก็เลยก่อนหน้านั้นคือ lag ใช่ไหมคือ ก่อนแต่สมมติคือมันกระตุกเว้ย เอ้ยไม่ใช่ lag เออโอเค อยากได้สองสามบีเอ้าเคนสนใจว่ะ เนี่ยอ่าดีนะผมไปซื้อไอ้ Mystery Merchant เห็นมาเพราะว่าเป็นร้านค้าปริศนานี่เอง เป็นใครอยากใครอยากได้ตัวไอ้ที่เป็นปริศนาต้องรอไอ้ Mystery Merchant ขึ้นมาก่อนนะฮะมันจะมีมีแจ้งความก็คือว่า Mystery Merchant ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว เหมือนกับไอ้ Giant Present Event ที่แล้วเลยเพราะว่าผมบอกไปแล้ว แต่ฟาร์มง่ายมากเลยนะ ก็สำหรับอันนี้ เดี๋ยวเพื่อนถือกับช็อกเลยสนใจไอ้ของฉันนะสิ <laughs> ตัวนี้ใช่ไหมเออ น่าจะใช่แหละนะ เพราะว่ามันขอไม่ได้แล้วอะ เพราะว่ามันอยู่ที่เราแล้วอะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็ด้วย เฮ้ยเออ เออ เพราะว่าคือมันง่ายกว่าไอ้เมื่อวานอีกนะ โอเค อ่าคือถ้าเกิดรวมกับไอ้ที่เป็นสี่สิบนาทีอะมันมันน่าจะได้เยอะกว่าไอ้ประมาณ อันยี่สิบ สองร้อยล้านนี่แหละสองร้อยล้าน candy นี่โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่านะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวขอทำการฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับผม เพราะว่า อ่าถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวผมมาลองเล่นดูนะครับนี่ผมแถมให้นะครับผม คือผมดูจากป้าย Spooky อัปเกรดแล้วนะครับผม คือดูอีกป้ายหนึ่งก็คือว่าคุณยังคงอัปเกรดอยู่เสมอหลังจากจบอีเวนต์ อ๋อ คือรู้แล้วไอ้ที่เราคงยังอัปเกรดอยู่เนี่ยคือหลังจากจบอีเวนต์ใช่ไหมคืออัปเกรดนี้มันยังอยู่ ดูโอเค เอ๊ะต้องรีบอัปเกรดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือไม่งั้นเนี่ยไอไอแท่งเนี้ยมันจะหายไอ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะ ไปแล้ว